สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันนะครับ ขั้นตอนการกับข้าวนะครับผมวันนี้จะย่างเนื้อนะฮะ FC เมนูย่างเนื้อนะครับผมนะครับ เรามาทำกันเลยครับผมเริ่มอันดับแรกนะฮะเราจะย้าย ไฟไปเข้าเตานะครับผมเพื่อจะได้ย่างได้ง่ายนะ FC
แม่มาเบอแม่มา
เออไปหลังเลย
เดี๋ยวจะหันหลังเข้ากล้อง
มาสวย
มาสอน
อีกอาทิตย์นึงเขาก็แล้ว เขาเอานะคะ
ก็ใจเย็นนะครับ FC นะฮะเดี๋ยวรอเอาเนื้อมาลงมาก่อนนะฮะเนื้อก็ลงมาแล้วนะครับ FC
เลือดกันไปเลือดกันบาดไปไม่มีห่วงเลยก็ตัวผมแล้วคอยที่คุย ซุ่มมันนี่มันดีครับก็ไป กันมันเอสสูงๆนี่มันกับกระเบื้องกัน
ฮะ จะเลยฐาน
บ้านหินอ่อนเนาะเนี่ยค่อยมัด
รอแป๊บนึงนะ FC เนาะ
เกิดไป เรื่อยๆเรื่อยๆกัน
นี่นะครับก็มี ผู้ช่วยนะครับพี่เขามาช่วยนะฮะวันนี้
โอ้ยลืมเนาะ เติมทานแล้ว
ควันขโมงนิดนึงนะ FC เนาะ อาจจะมืดนิดนึงนะฮะเราก็เตรียมเนื้อมาเรียบร้อยนะครับจะ ดังเตาถ่านนะครับเนาะ เราก็ย้ายไฟมาจาก อีกจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับคุณบาน่านะฮะกดใจพลังบวกมานะฮะน้องคุณออนสอนสวัสดีแมงทับภูทำอะไรกินนะฮะ วันนี้ก็จะย่างเนื้อนะครับผมเนาะพี่เขาก็มาช่วยทำนะฮะเนาะ นี่นะครับเนื้อนะฮะเนาะจัดอุปกรณ์เนื้อ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อันนี้คือ
เป็นแผ่นเดียวก็เลยมี
อะไรนะ ไม่ใช่อันนี้คือ ผ้าคีริ้วนะฮะ แล้วก็เนื้อแล้วก็ไส้นะครับ FC เนาะ นี่นะครับผม นี่ครับผม เราก็จะรอ
ยางกันโอน
ลาบกันเลยโอเคนะครับ วันนี้เราก็จะทำกับข้าวช่วยกันนะฮะ FC พ่อผมแล้วก็มีผมแล้วก็มีพี่จูนนะครับเนาะ นะครับรอเตานะครับผมเนาะ คุณบ้านหน้าทำไมมืดแท้ลูกนะครับมันอาจจะมืดเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ก็ได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ สว่างทันทีเลยนะฮะเนาะโดยใช้แฟลชนะฮะเนาะ นี่ฮะเนาะ ตอบชอบ
หาหินมาย่างเนื้อเฮา
นะครับผมเนาะ
เปิดไลฟ์สดอยู่เปิด
นี่รอไฟลุกนะ FC นะครับเราก็จะมาดูนะครับพ่อซอยเนื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่นะครับผม อันนี้พี่จูนนะครับเนาะก็พัด ไฟนะครับให้ลุกนะครับเนาะแล้วก็มาดูนะฮะน้องก็ แยกนะครับเพื่อที่จะทำลาบนะ FC เนาะ นี่นะครับพ่อก็เป็นพ่อครัวนะฮะ
ขีดหน้าขีดหลัง
นะครับไม่บังไฟนะฮะเนาะ
ผ้าขี้ริ้ว
อันนี้ผ้าขี้ริ้วนะฮะผ้าขี้ริ้วหัวทองนะครับผม
ลายมืออ่อนด้วยเนาะ เจ้าเป็นเดือดงานเนาะ ลายนี้เต็มๆเลยจริงนี่แล้วเธอมาเดินตารางคิวอีกจะเป็น
นะครับผมก็เริ่มซอยนะฮะ FC มันก็จะแบ่งลาบบ้างแล้วก็ ย่างนะฮะย่างเนื้อนะครับด้วยนะครับเนาะเป็น2เมนูนะครับเนื้อวัวนะฮะเนาะ แบบสดๆแดงๆนะครับใครที่ชอบแบบสดๆแบบมีเลือดนะครับตอนนี้ไม่มีเลือดนะฮะ FC มีอยู่นะฮะเนาะ นี่ครับเนื้อนะครับที่จะย่าง <laughs> ติดเหลืองแล้ว
แล้วเป็นยังติดอยู่นะ
เราย่างผ่านถอดเสื้อนี่
ว่า ลบออกขาวลบออก
ไลฟ์สดอันนั้นอยู่แล้ว
ว่า เป็นถือปะ
เปลี่ยนนะเนาะ
มีติดเหลืองแล้วมันนี่เป็นอันเขาปิดช่องปะ
มี นี่นะครับพี่จูพี่เขาก็พัดนะฮะเนาะ รอย่างนะครับเนาะอุปกรณ์ นี่นะฮะ ซอยมาดูนะฮะเนาะทำกับข้าวนะครับ นะฮะเราก็มาจะให้ดูหลายๆทางนะฮะ FC
ได้ที่ก็คือได้ที่แล้ว
ใกล้จะได้ที่แล้วนะฮะเนาะ FC นะฮะอันนี้ก็จะซอยนะครับซอยทำเป็นลาบนะครับเนาะ ทำเป็นก้อยนะ FC นี่นะฮะ
ดีแล้วบาดนี่
ก็ดูเรื่อยๆนะ FC เนาะฮะส่วนน้ำลายสอเลยนะครับอันนี้อาหารสิงโตนะ FC นี่คืออาหารสิงโตนะฮะ ก็จะมีสุกด้วยนะครับก็จะ มีดิบๆด้วยนะฮะเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะส่วน แบบกินแบบอีสานอีสานบ้านนะสไตล์ไทยบ้านนะฮะ FC
ตัวกินบานหรือเปล่าไม่ไหว
เป็นแล้วยางมันถึงได้ที ตรวจจานมาเกิดเนาะ
ก็จะมีหลายๆคนนะฮะเป็นพ่อครัวนะครับแม่ครัวด้วยนะฮะเวลาร่วมกันทำกับข้าวนะฮะ นี่นะครับ
ได้ทีแล้วได้ทีแล้วเออยอดนี่ได้ทีแล้ว
กำลังจะได้ที่แล้วนะฮะเนาะ
ไปเลยแนวยาง
นะฮะเราเตรียมมาแล้วนะฮะเนาะ นี่เนื้อนะครับผมให้ดูอีกทีนะฮะเนาะ จะมีน้ำปลาผงชูรสข้าวมาข้าวคั่วพริกไทย ต้นหอมผักชีลาวนะฮะ FC
พริกไทยหรือพริกซื่อ พริกป่น
พริกป่นก็มีนะครับผมโอเคนะฮะต้องขออนุญาตลงนะครับผมลงคลิปนะฮะ ขอขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแมงทับภู Channel ขอบคุณมากครับ